สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตสั้นๆ ข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องราวใหญ่โตระหว่างบริษัท Epic กับบริษัท Apple ที่ Epic ฉีกสัญญาที่ทำไว้เอง แต่กลับฟ้องศาลให้ดำเนินเรื่องกับ Apple จนศาลตัดสินให้ Apple สามารถลบเกม Fortnite ออกจาก App Store และลบบัญชีนักพัฒนาของ Epic ส่งผลให้แอปทั้งหมดของ Epic หายไปจาก App Store ซึ่ง Epic ก็เดินหน้าโวยวายหาพวกมาร่วมโจมตี Apple ครับ หลังจากผ่านไปเพียงสัปดาห์เดียวที่ถูกถอดบัญชี ลบแอปทั้งหมดจาก App Store ทาง Epic ก็ทำเรื่องอ้อนวอนศาลเพื่อให้ขอไม่ให้ Apple ตอบโต้ และขอให้เกม Fortnite กลับไปที่ App Store งงใจเลยครับ โดยบอกว่าหากไม่มีคำสั่งในการระงับ Epic อาจจะเสียหายจากอันตรายที่ไม่สามารถแก้ไขได้ แถมยังบอกว่า Apple นั้นผูกขาดและแสดงออกถึงการไม่ให้มีการแข่งขันทางธุรกิจอย่างชัดเจน ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ Apple ก็บอกชัดเจนว่ายินดีให้ Fortnite กลับมา แค่ทำตามข้อตกลงที่เคยทำกันไว้ แค่นั้นเลยครับ แต่ Epic ก็งองแงไม่ยอม แถมยังบอกว่าถ้ายอมทำตามก็ถือว่าเป็นการสมรู้ร่วมคิดกับ Apple ในการผูกขาดการชำระเงินบน iOS เหมือนไปเช่าที่เขาขายของแต่ไม่ยอมจ่ายตังค์แบบนั้นเลยครับ แถม ซี อี โอ ของ Epic ก็โพสต์บ่นโพสต์โวยวายใน Twitter แทบทุกวัน โดย Epic ยังออกมาพูดต่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นคำเตือนที่ชัดเจนสำหรับนักพัฒนารายอื่นๆ ที่กล้าท้าทายการผูกขาดของ Apple นั่นคือ ปฏิบัติตามกฎของเรา มิฉะนั้นเราจะตัดคุณออกจากผู้บริโภค iOS นับพันล้านคน ท้าทายเราและเราจะทำลายธุรกิจของคุณ ซึ่งจะว่าไปแล้วทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้ Epic ก็ทำตัวเองทั้งนั้นครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องนี้เมื่อไหร่ ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ เพื่อนๆติดตามกันได้ที่นี่นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ